อ้าวเสื้อดอยลี่ของแม่ออนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอยลี่นะคะ ประกบกัน ดอยลี่พับพรึงนะคะ <laughs> นี่นะคะตรงคอเสื้อนะคะ คอเสื้อแม่ออนก็จะวิ่ง เท้าตุ๊กแกนะคะ ใบพัดเท้าตุ๊กแก มาที่14 18นะคะ18ดอก แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบกว้าง หรือว่าแคบนะคะ ตรงนี้แม่ออนใช้อยู่ที่18ดอกนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาลงตรงนี้แม่ออนก็จะขึ้นโซ่นะคะ วิ่งโซ่ไปที่4รอบนะคะ2รอบแรกก็จะเป็นโซ่5นะคะ2รอบที่2ก็จะเป็นโซ่4นะคะ แล้วเราค่อยมาตั้ง ตัวเท้าตุ๊กแกกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตรงช่วงแขนนะคะ แขนของแม่ออนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเท้าตุ๊กแกเหมือนกัน พัดเท้าตุ๊กแก แต่ก็จะมีแถวกั้นนะคะ ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะ ความกว้างหรือว่าตรงตัวลาย แม่ออนจะขึ้น ทั้งหมดอยู่ที่14ช่องลายนะคะ14ช่องลาย เพราะเสื้อตัวนี้จะอยู่ที่อกที่40นะคะ เพื่อนๆ14ช่องลายนะคะ แต่แบบที่ส่งมาจะอยู่ที่10ช่องลายนะคะ ถ้า10ช่องลายเราจะขยายข้างหรือว่าตีโซ่ตะข่ายนี้ เยอะนะคะ เยอะมาก ขณะนี้แม่ออนยังต้องเป็นที่ สองด้านนะคะ ประกบกันก็อยู่ประมาณเกือบ30แถวนะคะ แม่ออนก็เลยต้องขยายวง ลายตรงนี้ให้มันเป็น14ช่องลายนะคะ ทีนี้ ก็มาตรงที่ชายเสื้อนะคะเพื่อนๆหลังจากเสร็จนะคะ หลังจากเสร็จตรงช่องลายนะคะ แม่ออนก็จะตีโซ่นะคะ วิ่งโซ่มาที่10นะคะ10โซ่นะคะ10โซ่ แล้วก็มาใส่ ตรงนี้นะคะ ก็จะวิ่ง วิ่งหลักนะคะ ช่องละ4หลัก4หลักโดยไม่ต้องมีโซ่กั้นนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาวิ่งโซ่อีก1รอบนะคะโซ่5อีก1รอบแล้วค่อยมาตั้ง ลาย พัดตุ๊กแกนะคะ ที่7หลักนะคะ7หลักแล้วก็แถวสุดท้ายปิดงานก็คือเท้าตุ๊กแก7หลักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ความยาวของเสื้อจะอยู่ที่22นิ้วนะคะวัดจากหัวไหล่นะคะ วัดจากหัวไหล่ลงมา จะอยู่ที่22นิ้วนะคะ ก็กำลังงามนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์บาน เกือบตาย <laughs> แต่ก็สวย <laughs> นะคะ สวยมากเลยนะคะคลิปนี้ สนใจนะคะสนใจถักลายนี้เข้าไปติดตามแม่ออนได้นะคะที่ช่อง YouTube แม่ออนงานถักโคเคนะคะพิมพ์คำว่าถักเสื้อดอยลี่นะคะถักเสื้อดอยลี่อก40นะคะจะอยู่ที่10คลิปนะคะเพื่อนๆ10คลิปเลยนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่11นะคะเพื่อนๆอ้าว ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปแม่ออนมีความสุขนะคะ มีความสุขทุกลมหายใจเข้าออกนะคะเพื่อนๆพร้อมกับมีความสุขในการถักนะคะสวัสดีค่ะ